ค่ะอุ้มจะมาสอนนะคะ เทคนิคการเพิ่มผู้ติดตาม Facebook ส่วนตัวค่ะเพื่อนๆ หากใครอยากมียอดผู้ติดตามเยอะๆนะคะ ต้องดูคลิปนี้ค่ะ
ขั้นตอนแรกนะคะ ไปที่โปรแกรม LINE ค่ะ แล้วก็กดเพิ่มเพื่อนเนาะ พิมพ์ at sign ปั๊ม ไอ จี ไทยนะคะ ในวงเล็บมี at sign ด้วยค่ะเพื่อนๆ ใครพิมพ์ไม่เป็นนะคะ ก็พิมพ์ตามที่อุ้มขึ้นให้ดูด้านซ้ายมือเลยนะคะ จากนั้นก็เริ่มคุยกับแอดมินได้เลยค่ะ การเพิ่มผู้ติดตาม Facebook นะคะ จะมีให้เราเลือกสองแบบ แบบแรกนะคะ จะเป็นคนไทย แบบที่สองก็เป็นคนต่างชาติค่ะ ในวันนี้นะคะ อุ้มขอเลือกเป็นบริการของคนต่างชาติค่ะเพื่อนๆ แอดมินจะส่งราคาให้เรานะคะ อันนี้เป็นโปรผู้ติดตามเฟซส่วนตัว ราคาของคนต่างชาติค่ะ เริ่มต้นที่หนึ่งร้อยติดตามเพียงแปดสิบบาทเท่านั้นนะคะเพื่อนๆ ไปจนถึง ห้าหมื่น คนกันเลยค่ะ ในวันนี้นะคะ อุ้มขอเลือกที่หนึ่งร้อยคนก่อนเนาะ เมื่อเราเลือกโปรโมชั่นได้แล้วนะคะ แอดมินก็จะส่งรูปภาพแบบนี้มาให้เรานะ ซึ่งเป็นรูปภาพไว้สำหรับสแกนจ่ายนั่นเอง เป็นรูปภาพ คิว อาร์ code ค่ะเพื่อนๆ โอนเงินแล้วนะคะ อย่าลืมแจ้งสลิปนะ ขั้นตอนต่อไปจะไปสอนวิธีการส่งลิงก์ Facebook ให้แอดมินเนาะ เริ่มจากเปิดโปรแกรม Facebook ขึ้นมานะคะ ไปที่หน้าแรกของเราเลยค่ะ จากนั้นนะคะมองจุดสามจุดด้านขวามือ สังเกตด้านล่างนะคะ ให้มองคำว่า copy link ค่ะเพื่อนๆ กดไปเลยค่ะ เท่านี้นะคะก็คัดลอกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ นำมาส่งให้แอดมินแบบนี้เลยค่ะ ก่อนเริ่มงานนะคะ แอดมินก็จะสรุปยอดเก่าให้เราดูนะคะ ยอดเก่าของอุ้มเนี่ยมีอยู่ที่ สามพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง follow นะคะ แอดมินสรุปยอดเสร็จแล้วนะคะ ก็เริ่มทำงานให้เราทันทีเลยค่ะ เราก็ไปรอยอดขึ้นได้เลย ยอดเริ่มนะคะ สามพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง คนกดติดตาม ช่วงเวลานี้นะคะ ให้เพื่อนๆ refresh หน้าจอเรื่อยๆเลยเนาะ รอไม่นานนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มมีคนมากดติดตามเราแล้วค่ะเพื่อนๆ ซึ่งก็จะมี noti แจ้งเตือนแบบนี้ด้วยนะ เพื่อนๆก็สามารถกดเข้าไปดูได้ค่ะ ว่าใครบ้างที่มาติดตามเราเนาะ ตอนนี้นะคะ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นได้ว่ายอด Follow นะคะ ขยับขึ้นแล้วเนาะ เป็นที่ สามพันหกร้อยหนึ่ง คน ซึ่งตอนนี้ก็ครบแล้วค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าเมื่อต้นคลิปอุ้มซื้อไปที่หนึ่งร้อยนะคะ สรุปแล้วนะคะ ร้านนี้ยอดขึ้นจริงไม่จกตา รอไม่นานยอดขึ้นทันทีเลยค่ะ พอยอดฟอลขึ้นครบนะคะ แอดมินก็จะมาส่งงานแบบนี้ด้วยค่ะ เพื่อเป็นการเตือนกับเราด้วยนะ ว่างานน่ะขึ้นครบแล้ว บริการนี้เป็นบริการที่ใส่ใจลูกค้ามากๆเลยค่ะ ขอชื่นชมนะ
ก็จบแล้วนะคะสำหรับคลิปการสอนเพิ่มผู้ติดตาม Facebook ส่วนตัวค่ะเพื่อนๆ ใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถแอดไลน์ไปสอบถามได้เลยนะคะ ที่ไลน์สายปั๊ม ไอ จี ไทยนะคะ ร้านนี้นะคะเปิดให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะเพื่อนๆ การเพิ่มผู้ติดตาม Facebook นะคะ เป็นงานที่ปลอดภัยค่ะ ไม่ใช้รหัสนะคะ ไม่ต้องกลัวเรื่อง account โดนเด้งโดนแบนเลยค่ะ ตรงนี้สบายใจได้เลยนะคะ ที่สำคัญนะคะ ถูกกฎ Facebook แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ มีหลายคนถามอุ้มมานะคะ อันนี้อุ้มก็จะบอกให้เลยนะคะ ไขข้อสงสัย รายละเอียดนะคะ อยู่ที่ description ด้วยค่ะ เพื่อนๆสามารถไปคลิกลิงก์อัตโนมัติได้นะคะ ยังไงวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะ พบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย